สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปลาบู่ผีเสื้อ ซึ่งเป็นปลาที่หายากมาก รูปร่างหน้าตาคล้ายปลาบู่และผีเสื้อผสมกัน ผมได้มา1ตัวจากร้าน Premium Aqua Shop จะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่หนึ่งพี่ปูร้าน Premium Aqua Shop ด้วยนะครับ นี่ พี่เขาส่งปลามาให้ผมลองเลี้ยงดู ส่งให้ดูตัวหนึ่งนะ นี่ให้ดูในถุง น่ารักมาก อันนี้ผมกลับบ้านมาดึกแล้วนะ ผมว่าจะลอยน้ำปรับสภาพสัก5 นาที 10 นาทีพอ เพราะว่ามันดึกแล้วอะเหนื่อยแล้วก็เลยขี้เกียจนานก็เลยปล่อยไปเลยนะ พอดูแล้วปลาแข็งแรงดีนะ นี่ให้ดูใกล้ๆ หน้าตาเหมือนกับจิ้งจกนะดูดิ มันหน้าตาจะคล้ายพวกผีเสื้อน่าน ผีเสื้อพม่าอะไรเงี้ย ของไทยเรา ตัวแบนๆ โอเคก็เดี๋ยวผมลอยน้องทิ้งไปก่อนสัก5 นาที 10 นาที ไม่นานนะ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยน้องละ โอเคครับ ตอนนี้ผมปล่อยน้องลงไปเลย ปุ๊บหมูไปอย่างเร็ว ที่ซ้ายมุมตู้นะ เห็นไหมเนี่ย นี่มาดูกัน นี่ดูใกล้ๆ โอ้โห ตัวแบนๆ หน้าตาจิ้มลิ้มนะ ดูน่ารักมาก เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าปลาบู่ผีเสื้อนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Rhyacichthys aspro เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้วย มีพี่พงษ์ถ่ายรูปไว้ รูปอย่างสวย ที่พี่พงษ์ถ่ายไว้ ให้ดู ตัวนี้ที่ชื่อว่าปลาบู่ผีเสื้อนะ เพราะว่ารูปร่างมันจะคล้ายปลาผีเสื้อนะ แต่ว่ามันจะมีครีบใต้ท้องเหมือนปลาบู่ นี่ถ้าเห็นแวบๆเห็นไหม เมื่อกี้ตอนมันว่ายน้ำขึ้นนะ เดี๋ยวรอให้ดูอีกที ลักษณะเด่นของปลาบู่ทุกชนิดตรงอกเขาอาจจะมีครีบอก ปกติจะมีครีบที่หูแล้วก็มีครีบที่อกด้วย ปลาบู่จะมีครีบที่อกไว้เกาะหิน เกาะยึดหินในลำธาร นี่ลองวัดให้ดูขนาด อันนี้ตัวประมาณ 4-5 เซนนะ ตัวไซส์กำลังน่ารักน่ารัก นี่ผมถ่ายให้ดูข้างๆ เห็นไหม มันจะมีครีบตรงอกด้วย คล้ายๆปลาบู่เลย เป็นเหมือนกับมีสีครีบอะ เหมือนปีกเทวดาเลยนะ มีสีอย่างเท่ตรงเนี้ย ดูเนี่ยเห็นไหม ครีบหูก็ใหญ่มากนะ หูแบบใหญ่เลย จนได้ฉายาน้องหูผึ่งเลยนะ พี่ในกลุ่มเขาเรียกกันนะ น้องหูผึ่ง ได้ฉายาในกลุ่มแบบหลายฉายานะ มีทั้งสารแหน่อินสิต มีอะไรน้องหูผึ่ง พูดถึงกลุ่มผมแนะนำกลุ่ม LINE Premium Aqua Shop นะ พี่เขาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงปลากันนะ แล้วก็มีอัปเดตรายการปลาจากร้านพรีเมียมด้วย ร้านพรีเมียมก็ขึ้นชื่อเรื่องปลาคัดสีนะสวยๆ เกรดสวยๆ ทั้งปลาหายาก โอ้โห เต็มไปหมด ให้ไปติดตามลอง add ไลน์เข้ากลุ่มกันดูนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นนะมันสวยมากเลย แล้วหูใหญ่ด้วยนะหูผึ้งอ่ะแบบมันผึ้งจริงอ่ะมันใหญ่สุดๆอ่ะ นี่ดูโอ้โหเป็นไง มันเหมือนเครื่องบินเจ็ตอ่ะ ดูดิมันมีเหมือนมีสี่ครีบแบบอย่างเท่อะ โอเคครับมาวันที่2เมื่อคืนมันดึกแล้วตอนนี้น้องดูค่อนข้างปรับตัวได้นิดหน่อยดูสีเข้มขึ้นไหม แต่ความเท่ยังคงอยู่แบบโหสุดยอดอะ เท่มาก น้องเลยชื่อว่านี่ปลาบู่ผีเสื้อเพราะว่า รูปร่างแบนๆคล้ายๆปลาผีเสื้อ แต่มันมี คล้ายๆครีบที่อกอะคล้ายๆปลาบู่ แต่จริงๆน้องน่าเป็นแบบแนวๆปลาตระกูลปลาติดหินอะไรพวกนี้แหละดูดิ หน้าตาน่ารักมาก ผมหาข้อมูลในเน็ตเห็นเขาว่าโตได้ถึงประมาณ30เซนเลยนะ คือแบบตัวใหญ่มากอะใหญ่กว่ามืออีกมั้ง นี่ผมไม่รู้ว่ามันโตได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันเด็กมากประมาณ4-5เซนเอง เดี๋ยวต้องรอดูถ้ามันโตขนาดนั้นจริงๆก็คงต้องย้ายพื้นที่เพราะว่ากลัวมัน ใหญ่เกินตู้ มันตัวใหญ่มากแล้ว แต่นี้มันน่าจะเด็กอยู่ ไม่แน่ใจใช่สายพันธุ์เดียวกันในเน็ตที่หามาหรือเปล่าด้วยนะ น้องน่ารักมากนี่ ตอนนี้ก็วันที่3แล้วดูกันน้องเป็นไงบ้าง นี่จะเห็นว่าเห็นหินข้างล่างไหม มันจะมีพวกตัวแบบไฮด้าอยู่ด้วยดูดิ เห็นเขาว่าพวกไฮด้าเกิดมันแสดงว่าน้ำสะอาดนะน้ำในตู้สะอาด แต่ผมเห็นมันเยอะมากจนแบบมันค่อนข้างขนลุกอ่ะ ก็เลยตอนนี้ผมเลยพยายามทำให้น้ำมันไม่สะอาด รอดูว่ามันจะหายไปหรือเปล่านะ จะสังเกตว่าน้ำขุ่นๆมากเลยมันมีฝุ่นฟุ้งกระจายเต็มไปหมดเลย ผมไม่ได้เปลี่ยนน้ำนานมาก พอดีผมอยาก เอาออกไงไอตัวไฮด้าอะไรพวกนี้ ส่วนน้องไอตัวเนี้ย หูผึ้งเนี่ย ผมพยายามให้หนอนแดงเขาไม่กินหนอนแดงนะแต่ตอนนี้เหมือนกำลังเห็น เนี่ยเหมือนในคลิปเห็นไหม เหมือนเขากำลังกินแมลงน้ำนะพอดีตู้ผมมันเกิดแมลงน้ำด้วยตัวเล็กๆอ่ะ แล้วเป็นแบบบินลอยไปลอยมาเห็นไหมไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า แต่เห็นว่าตัวเนี้ยมันกำลังไล่กินอยู่เห็นไหมมันเคี้ยวๆงับงับงับอยู่เนี่ย เนี่ยมันไม่ใช่มันงับแบบงับเลย มันจะมีแมลงน้ำตามโขดหิน เจ้าตัวนี้ก็เป็นเหมือนปลาลำธารทั่วไปปลาผีเสื้อปลาลำธารคือกินตะไคร่ได้แล้วกินอาหารสดได้ และปลาลำธารส่วนใหญ่ก็นั่นแหละชอบน้ำเย็นนะครับ อุณหภูมิยิ่งเย็นยิ่งดี ร้อนได้ไม่ควรเกิน28องศา อย่างตู้ผมก็ประมาณ27อะ ประมาณ26 27แล้วแต่วันดีผมใช้พัดลมเป่าช่วยนะ ดูดิน้อง มันเคี้ยวอะไรมันเนี่ย จากที่เลี้ยงดูมันนิสัยดีนะไม่เคยทำร้ายใครเลย เชื่องด้วย พี่ๆในกลุ่มแบบเห็นเล่นกับน้องอะโหมันยังเชื่องเลยตัวเนี้ย เนี่ยถึงว่าผมพยายามลองฝึกให้กินหนอนแดงมันไม่กินนะ แสดงมันชอบแมลงน้ำมากกว่ามันกินแมลงน้ำอยู่เนี่ย มันน่าไล่กินแมลงน้ำทั้งวันจนมันอิ่มเลยไม่กินหนอนแดงที่ผมให้ดูดิดูหน้าตาดูดิ น่ารัก ดูมันเคี้ยว ปากมันแบบปากมันจูๆอะ ต้องบอกว่านี่เป็นปลาแบบหายากมากนะแบบ โอ้โหเพิ่งเคยเห็นอะง่ายๆผมเพิ่งเคยเห็นเลย ปลาหายากแบบเท่ขนาดนี้ มีสี่ครีบอะดูดิมันเท่จัดเลยผมชอบมากเลย เหมือนแบบปีกเทวดามีสี่ปีกอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้พี่ปูพี่หนึ่งเขาน่าจะกำลังหาเอาเข้ามาอยู่นะอันนี้มันแค่มีติดมาไม่กี่ตัว เขากำลังหาเอาเข้ามาอีกอยู่ มาทดสอบลองเลี้ยงดูก่อนว่ามันนิสัยอะไรเป็นยังไง แต่ดูแล้วดูน่าจะอยู่ร่วมกันได้นิสัยดี เหมาะกับสะสมมากเลย ตัวนี้แบบมันเป็นตัวที่แบบดูได้ทั้งวันอ่ะมันมีพฤติกรรมแปลกๆตลอดเวลานะ แบบดูแบบไม่มีเบื่อ มันก็ทำอะไรไปเที่ยวไปทั่วว่ายไปทั่วแล้วก็ตอดนู่นตอดนี่แบบตอดแมลงน้ำดูดิและกลางปีกอย่างสวยปีกมัน หูใหญ่มากอะเหมือนหูช้างเลย ดู ไม่กลัวคนนะดูดิผมถ่ายกล้องใกล้ๆแบบไม่มีหนี ปกติปลาส่วนใหญ่ปลาที่เพิ่งมามันจะไม่ค่อยชินคนเท่าไหร่มันจะกลัวเวลาคนอยู่ใกล้มันจะวิ่งว่ายหนีเลย แต่นี่ผมถ่ายใกล้ๆเลย มันยังไม่ไปไหนอ่ะ น่ารักมาก โอเคครับคลิปรีวิวน่าจะประมาณนี้ด้วยกันถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ